มาจ้ะมาต่อจ้ะคลิปมันตัดไปเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามหนูในเด้อจ้าฝาก Subscribe ให้ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า หนูลงคลิปหลายก็อย่าเบียกันเด้อจ้าอย่ารำคาญกันเด้อ หนูไปซื้อบักทุเรียนมาจ้าเดี๋ยวสิถ่ายคลิปอยู่จ้าสิมาปอกเที่ยแรกเนาะจ้าปอกบ่เป็นเดี๋ยว หนูตอนหนูไปซื้อว่าสิถ่ายแต่คนหลายแฮงหนูก็เลยบ่ถ่าย มีแต่ก้างปลาจ้ะ <laughs> กินผักใส่ผักซี่นิดนึงผักสลัดเนาะจ้ะ ผักสลัดผักซี่ แล้วก็ จ้ำน้ำซอส ถ้าเราเฮ็ดกินเองผักก็สิได้หลายเนาะจ้ะอันนี้ซื้อเขาเจ้ากินก็ได้บ่หลายจ้ะปลาทู4โต สุดละ อัน15เหรียญเนาะจ้ะ15เหรียญถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ก็สิ130เพราะว่าเงินไทยมันแพงเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ เอาเลยจ้ะหม่ำเลย ตอนนี้เป็นเวลาอัน2 ทุ่มแล้วเนาะจ้ะก็สิ2 ทุ่มอยู่นี่ก็สิประมาณ ทุ่มหนึ่งจ้ะมันห่างกันแค่ชั่วโมงหนึ่ง แซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บแฮง ให้เนี่ยจ้ะเอาอัน มัดปล่อยผมลงนะจ้ะเนาะมัดดูหลายมัดโดนแฮง มาแต่มื้อเช้าพุ่นน่ะมันก็เลยปวด ปวดหม้องหัวนี่จ้ะมันเป็นเจ็บๆ แซ่บจ้ะบ่ได้กินโดนละเมี่ยงปลาทูนี่ ถ้าเฮ็ดกินเองนี่ก็บ่แซ่บส่ำซื้อหนูเฮ็ดบ่เก่งค่ะกับข้าว บอกตรงๆเลยเฮ็ดบ่ค่อยแซ่บ เฮ็ดแซ่บอยู่กับของกินนั่นหนูกินแซ่บอยู่แต่ว่าถ้าสิเฮ็ดให้คนอื่นกินคงสิบ่แซ่บดอกจ้ะ อยู่นี่ก็มีแต่กินผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้ากินนำบ่เป็น มาจ้ะ ตุ๋ยเลย 好吃好吃 <laughs> อร่อย แซ่บแฮง ภาษามาลายูเขาเจ้าสิว่า sedap นี่เนาะ จะแม่นแต่ว่าภาษาจีนนี่สิว่า 好吃 ถ้าภาษาฮกเกี้ยนน่าสิเว้า โฮเจียโฮเจียก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ ข้างหลังก็สิ หกเนี่ยเด้อค่ะ อันนั้นมันเป็นหม่องแมวอยู่ บ่แม่นหม่องแมวอยู่ดอก เก็บที่นอนแมวอะนะจ้ะ อันนั้นคือของใหม่บ่ได้ขาย มาจากข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็ติดมือเนาะจ้ะเนาะ เอาออกก่อน สั่นๆนะ หิว ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่แบบบ่ค่อยเหงาล่ะจ้า มีคนเม้น ผู้ใดเบิ่งหนูก็เม้นให้แหน่เด้อจ้า เม้นมาเว้านำกันจ้า มาจ้า คำสุดท้ายอะเด้อ <laughs> ยังเฮ็ดสู้อีกอะ มอเตอร์ไซค์ก็หลายหลาย คลิปนี้หนูก็สิลาไปก่อนนะจ้า ขอบคุณนะจ้าที่ชมคลิปจนจบเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ ฝากติดตามหนูนำแหน่เด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ